สวัสดีครับ สวัสดีครับ และสวัสดีครับ พวกเรารวมพลคนวิถี วันนี้พวกเรามาเยี่ยมโบสถ์แม่พระปฏิสนธินิรมน หลายคนอาจเคยมาหลายรอบแล้ว ภายนอกของโบสถ์คงไม่ต้องพูด เราคงเคยคุ้นหูคุ้นตา แต่วันนี้ พวกเรากำลังจะเข้ามาดูภายในแบบ Exclusive กับศิลปะโกธิก ด้วยลวดลายเส้นสายที่เป็นเส้นทางของความเชื่อของศาสนาคริสต์ในโบสถ์หลังนี้ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ
ครับผม
ก็ชุมชนแห่งนี้นะครับก็เริ่มจากชาวยวนที่อพยพมาจากเวียดนามนะครับ ประมาณน่าจะ 120 กว่าคนนะครับ โดยที่นั่งเรือมาด้วยกันนะครับ เนี่ยลักษณะของวัดก็เลยจะเป็นรูปท้องเรือที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็เลยเป็นสัญญาณเตือนว่าโบสถ์แห่งนี้ได้รับการเริ่มต้นจากเรือลำนี้ลำเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีรูปแม่พระที่มากับเรือพร้อมกัน แต่ปัจจุบันนี้รูปแม่พระองค์นี้ไม่อยู่นะครับ รูปแม่พระองค์นั้นเป็นรูปอีกองค์หนึ่งที่ได้ทำขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ปัจจุบันวัดหลังนี้เป็นวัดหลังที่ 5 นะครับ มีอายุประมาณ110 กว่าปีนะครับ ก็ผ่านกาลเวลามากมายนะครับ ก็มีในรอบแรกเนี่ยวัดอาจจะไม่ได้สร้างเสร็จภายในรอบเดียวนะครับ ก็ชาวพื้นเมืองเนี่ยชาวยวนเนี่ยเขาก็จะนำท่อนซุงมาเรียงกันเป็นหน้าตับเลยครับ แล้วก็ปูดินทับหรือว่าโบกปูนทับนะครับ แต่โบสถ์นี้จะไม่ได้ใช้เสาเข็มนะครับในการสร้างและก่อร่างสร้างวัดขึ้นมาเป็นวัดทรงก่ออิฐถือปูนนะครับ เป็นวัดหลังที่ 5 มีอายุประมาณ100 กว่าปีนะครับ ก็
เริ่มต้น
ผม เริ่มไปตรงไหนดี
ศิลปะมาจาก
ศิลปะของโบสถ์แห่งนี้นะครับ เป็นศิลปะแนวโกธิกนะครับ เป็นแนวของฝรั่งนะครับ
ฝรั่งเศส
ก็จะมีสัญลักษณ์เด่นๆก็คือจะมีโดมขึ้นไป 2 โดมแหลมๆนะครับ หรือบางที่ก็จะอาจจะเป็นโดมที่เดียวนะครับ แล้วก็จะมีซุ้มโค้งที่ไม่ใช่โค้งแบบครึ่งวงกลมนะครับ จะเป็นวงโค้งและแหลมขึ้นไปนะครับ ก็ในวันนี้ก็จะตกแต่งด้วยรูปพระนะครับต่างๆ และรูป 14 ภาคนะครับ ซึ่งอาจจะอยู่กับตัววัดมาตั้งแต่แรกนะครับ ก็ไฮไลท์ที่สำคัญของวัดแห่งนี้นะครับ ก็จะมีรูปแม่พระพลอยทางด้านนู้นนะครับ ก็ซึ่งทำในโอกาสระลึกถึงโอกาสฉลอง 100 ปีของอาสนวิหาร แล้วก็ครบรอบ 300 ปีของชุมชนวัดแห่งนี้ด้วยนะครับ ก็ไฮไลท์อีก 2 อย่างที่ มัคคุเทศก์คนอื่นเขาอาจจะไม่ได้พูดกันเนาะแต่ผมจะพูด ก็คือพระแท่นพระฤทัยแล้วก็พระแท่นนักบุญยอแซฟครับซึ่งถูกยกมาจากวัดหลังที่4นะครับตอนที่สร้างวัดแห่งนี้แล้วก็จะมีพระสงฆ์ที่ถูกฝังไว้ในวัดหลังที่4ซึ่งฝังอยู่ในด้านเสาด้านนู้นครับ ตามไปดูได้ที่หลังนะครับ ก็จริงๆแล้วตามข้อมูลคุณพ่อองค์นี้เขา อยู่ตั้งแต่ฝั่งในวัดหลังที่4วัดหลังที่3ครับแต่ พอย้ายมาสร้างวัดหลังที่4แล้วก็ย้ายมา สร้างวัดหลังที่5ก็ ย้ายพระสงฆ์ ท่านนี้มาด้วยนะครับ นี่ด้านนี้ครับ จริงๆมีหลายองค์นะครับแต่ที่ผมอ่านออกนี่มีคนเดียวครับ
เอเตียนติโน
มัทธิดะ คุณพ่อท่านนี้คือคุณพ่อมาทิอัตโดครับเป็นคุณพ่อชื่อแรกของสังฆมณฑลจันทร์แล้วก็ ของวัดจันทบุรีด้วยครับ นี่ครับด้านนี้ครับ อีกพระสงฆ์ท่านหนึ่งผมยังไม่ได้ศึกษาครับกำลังถามเพื่อนอยู่ครับจำไม่ได้ว่าใครเหมือนกัน
ก็คือแต่ก่อนฝังไว้ที่เสานี่เลย
เพราะตอนแรกก็ชื่อจางมากครับ ก่อนหน้านี้ถูกฝังตั้งแต่วัดหลังที่3แล้วครับแล้วก็ย้ายมาฝังวัดหลังที่4แล้วก็ย้ายอีกทีนึงมาฝังวัดหลังที่5แล้วครับ จริงๆยังมีพระสงฆ์อีก2ท่านก็ ย้ายไปฝังที่สุสานวัดจันทร์แล้วครับ
เป็นยังไงบ้างครับ Exclusive ไหมครับ ยังไม่หมดนะครับ แต่ขอบอกไว้ก่อนว่าบนพระแท่นนี้ ทุกคนไม่สามารถขึ้นมาบนพระแท่นนี้ได้ เราได้รับการอนุญาตพิเศษเท่านั้นนะครับ เอาละเรามาดูบนหลังพระแท่นด้วยกันว่ามีอัครสาวกทั้ง 12 คนมีใครกันบ้าง คนที่ 1 เปโตร คนที่ 2 ยากอบอุเซเบดี คนที่ 3 ยอห์น คนที่ 4 อันดรู คนที่ 5 ฟิลิป คนที่ 6 บาร์โทโลมิว คนที่ 7 มัทธิว คนที่ 8 โทมัส คนที่ 9 ยากอบบุตรอัลเฟอัส คนที่ 10 ทัดเดอัส คนที่ 11 ซีมอน คนที่ 12 ยูดาสเอสคาริโอส ผู้ที่ทรยศพระเยซูเจ้านั่นเอง ครับคงได้เวลาที่พวกเราจะต้องเคลื่อนย้ายจากโบสถ์หลังนี้ไปสู่สถานที่อีกแห่งหนึ่ง ที่พวกเราคิดว่าเป็นสิ่งที่พิเศษสำหรับพวกเรา เพราะตอนนี้พวกเรากำลังหิว สิ่งที่เราได้รับพิกัดในวันนี้ก็คงจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงที่ดังที่สุดในจันทบุรีช่วงนี้ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊หน่อย วิธีการเดินทางจากโบสถ์แม่พระปฏิสนธินิรมนจันทบุรีไปข้างหน้า ข้ามสะพาน เลี้ยวซ้าย และก็เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่ง นั่นแหละครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊หน่อย ที่ช่วงนี้กำลังดัง รสชาติจะเป็นยังไง เราลองไปชิมกันดูครับ
ไม่เคยเลย อันนี้เส้นใหญ่
ครับ ครับ มาเป็นไงบ้าง
พ่อพิเศษเหรอคะ
ใช่ คุณตุ่นลองกินแล้วเป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากเลยค่ะ ต้นตำรับเลยรสชาติเข้มข้นค่ะคุณพ่อ
เข้มข้น
ค่ะ มีทั้งหมูตับ แล้วก็เนื้อเปื่อย อร่อยมาก รสชาติดีค่ะค่ะ
คุณโตเป็นไงบ้าง
เต็มปากครับพ่อ
เต็มปากเลยกินได้ไหมกินได้ไหม
<laughs> กินได้โอเคครับ
ครับ
อร่อย
นี่เป็นตอนนี้ร้านนี้เป็นร้านดังในโซเชียล
ผม อืมครับ
ร้านอื่นจะไม่ค่อยดังร้านนี้ดันกลับมาดังเพราะก็มาเปิดข้างในนี่ไงแล้วก็พวกไอ้
อืม อืม
YouTube อ่ะชอบมาถ่าย
หน้าตาน่ากินมากครับ
พีเตอร์กินแล้วเป็นไงบ้าง กินขนมก่อนเลยพีเตอร์
อร่อยค่ะ
อ่า
เราพีเตอร์เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันอยู่ในจันทบุรีแต่ว่าไม่ค่อยได้เดินออกมา
โอ้โห อาจารย์นะ อ่า
เออ
ครับ
ก็รู้สึกหอมแล้วก็ อร่อยน้ำ
อืม
ค่ะเข้ม
เข้มข้น
เข้มข้นเข้มข้น
ข้นค่ะเข้มข้น ค่ะเข้มข้นดี
อืมครับ
ค่ะ
ครับ
ก็มาทานเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ครับ เดี๋ยวเราขอกินกันก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทานก๋วยเตี๋ยวเลียงก๋วยเตี๋ยวเจ้าอร่อยของ ชุมชนคริสตังของจันทร์นะคะ มาจันทร์ก็ต้องกินเส้นเล็กค่ะ เนื้อเลียงค่ะ เส้นเล็กเนื้อเลียง เดี๋ยวขอชิม อันนี้ยังไม่ได้ปรุงนะคะ อร่อยกลมกล่อมไม่ต้องปรุงเลยค่ะ แต่สำหรับคนที่ชอบทานรสจัดหน่อยก็เติมพริกเติม น้ำส้มนิดนึงก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะขอให้ดูเนื้อ เนื้อชิ้นเบิ่มๆเลยค่ะ เบิ่มๆชิมเนื้อนะคะ เนื้อหอมมาก นุ่มมากไม่เหนียวเลย อร่อย เส้นเล็กจันค่ะ เหนียวนุ่ม มาเที่ยวจันทร์อย่าลืมมาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวเจ๊หน่อยชุมชนคาทอลิกจันทร์นะคะ บ๊ายบายค่ะ
3 4 3ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
วันนี้มาทานก๋วยเตี๋ยวเลือกเนื้อค่ะเพราะชอบเนื้อ เดี๋ยวนะคะ นิดนึงนะคะ เนื้อเลี้ยงนะคะ
อันนี้อะไรครับเส้นอะไร
เส้นอันนี้เส้นเล็กมาจันทบุรีต้องเส้นจันทร์นะคะจะเหนียวนุ่มนะคะขออนุญาตชิมนิดนึง
อันนี้เส้นอะไรครับ
เส้นเล็กค่ะ ตามเขาค่ะ
โอเค
ยังไม่ได้เติมอะไรนะคะรสชาติดีรสชาติดีมากนะคะ
ครับ
ได้รสของความหวานนิดๆแล้วก็เนื้อหอม แล้วที่สำคัญคือขออนุญาต ชิมเนื้อนะคะว่าเหนียวไหม
แต่ถ้าเนื้อสาวๆก็จะนุ่มหน่อย
สมคำร่ำลือนะคะ อร่อยรสได้ทุกรสชาติไม่หวานไปไม่เค็มไปไม่จืดไปอร่อยมากนะคะ
ชื่อร้านอะไร ร้านเจ๊หน่อย
อันนี้ร้านเจ๊หน่อย ก๋วยเตี๋ยวของคริสตังนะคะศาสนาคริสต์นะคะยอดเยี่ยมนะคะ เขาปกติก็จะให้กัน5 ดาวคุยจะขอเพิ่มเป็น7 ดาวนะคะ ยอดค่ะยอดค่ะ
ทะลุ5 ดาว
ทะลุเลยนะคะยอดเยี่ยมค่ะ จ้ะ